คุณหนูคุณหนู เมื่อกี้ปูไปที่สะพานปลากับเจ้าสัวมา
แล้วเจอ เจอใครบ้างไหม
เจอเยอะแยะหลายคนเลยจ้ะ ทั้งอากูคิม เจ๊กอุย แปะโงโกตี
ทำลวดลายดีนักหยิกให้เนื้อหลุดซะเลย
โอ้ยคุณหนู ปูกลัวแล้วจ้า ปูไม่เจอพี่แสนหรอกนะ แต่เจอไอ้สิน
แล้วสินเขาว่าไงบ้างล่ะ
มีเรื่องตื่นเต้นจากคุณหนู สินบอกว่าพี่แสนตีกับลูกชายกำนันบ่าย
เป็นไปได้ยังไง ถ้าทางแสนเขาไม่ใช่คนหาเรื่องใครนี่นา
แต่พี่แสนก็ไม่หนีใครถ้ามีเรื่องมาหา รู้สึกว่าจะตีกันต่อหน้าแม่บัวตองซะด้วยนะ เลยเจ็บกันไปทั้งคู่ แต่ลูกชายกำนันเนี่ยเจ็บมากกว่า ทำไมทำหน้าไม่ค่อยดีอย่างนี้ ห่วงพี่แสนหรือจ๊ะคุณหนู
เออฉันกำลังสงสัยว่า อาจจะเป็นศึกหน้านางก็ได้นะปู
แต่ปูว่าพี่แสนคงไม่
ใจคนอยู่ข้างในเราจะรู้ได้ยังไง เพียงแต่หวังว่าอย่าให้เป็นอย่างที่ฉันสงสัยก็แล้วกัน
คุณหนูแม่บัวตองมาหาจ้า
ขอบใจนะแป้น
แล่นมาแต่เช้าอย่างเงี้ย ค่อยๆตะล่อมหลอกถามให้ดีๆนะจ๊ะคุณหนู อาจจะรู้อะไรจากแม่บัวตองต้องลมคนนี้ก็ได้
แกสองคนจะตามฉันมาทำไมกันนะ
อ้าวก็พี่ลายสั่งไว้นะนอกจากหมามาเจ้าสัวแล้วเขากลัวว่าแม่บัวตองอ่ะจะไปที่อื่นนะ
ถ้าฉันอยากจะไปพวกแกก็ไม่มีทางห้ามฉันได้
ฉันกับไอ้เบิ้มก็จะไปฟ้องพี่ลาย
เชอะมีปัญญาทำได้แค่นี้นั่นนางแป้นออกมาแล้ว คุณหนูบอกว่าแม่บัวตองเข้าไปหาที่ห้องได้จ้ะ
แล้วพี่มืดกับพี่เบิ้มนะจ๊ะน้องแป้นจ๋า
รออยู่ตรงนี้จ้ะเดี๋ยวฉันหาน้ำท่ามาให้
โอ้พี่กินน้ำนะแต่ไอ้มืดน่ะให้มันกินท่าไป
ไม่ต้องมาทะลึ่งกับฉันเลยอย่า
<laughs> ไอ้เบิ้มให้มันรู้ซะบ้างว่าไผเป็นไผจริงไหมจ๊ะน้องแป้น
วันนี้ฉันมีเรื่องมาเล่าให้เธอฟังด้วยนะสามมุก ทั้งสนุกแล้วก็ตื่นเต้นเชียวล่ะ
แต่ฉันไม่ชอบฟังเรื่องของชาวบ้านหรือการนินทาใครนะบัวตอง
ไม่ใช่การนินทาแต่จะเล่าให้ฟังว่าพี่ลายของเธอไปเจอดีเข้า
พี่ลายของเธอไม่ใช่ของฉันพูดผิดพูดใหม่ได้นะ
เอาเถอะของใครก็ช่างเถอะนะ เมื่อวานเนี้ยฉันซื้อว่าวไปให้นายแสนเธอคงรู้จักสินะเขาเป็นเจ้าของเรือประมงน่ะ วานซืนฉันไปเล่นว่าวกับเขาแล้วทำว่าวหลุดลอยไป เมื่อวานก็เลยซื้อไปใช้เขา แต่นายแสนน่ะ เขาไม่เอา พอดีพี่ลายมาเห็นเข้า ก็เลยไม่พอใจ เกิดการท้าตีท้าต่อยกันใหญ่ แล้วก็ลงไม้ลงมือกัน เลยเจ็บไปทั้งคู่เลยล่ะ
แล้วเธอมาเล่าให้ฉันฟังทำไม
คุณหนูไม่สนใจหรอกนะ
ฉันไม่ได้พูดกับแกนะแม่ปู แหม เพิ่งรู้ว่าคุณหนูลูกสาวเจ้าสัว กลัวได้ยินเรื่องตีเรื่องต่อย งั้นเลิกพูดเรื่องนี้ดีกว่า ท่าทางเธอยังไม่หายดีเท่าไหร่ หน้าเงี้ยซีดเป็นไข่ต้มเลย
งั้นเธอก็กลับเถอะนะ ฉันอยากจะนอนพักน่ะ
กลับก็ได้ อ้อ ได้ยินน้าเดือนบอกว่า เธอก็ชอบเล่นว่าวเหมือนกันใช่ไหม หายเมื่อไหร่ ค่อยมาชวนไปเล่นด้วยกันนะ ฉันไปล่ะ
แหม หมั่นไส้ อย่าไปสนใจเสียงนกเสียงกาเลยนะคุณหนู
ฉันอาจไม่สนเสียงนกเสียงกา แต่ปูเคยได้ยินไหมที่เขาว่ากันว่า ไม่มีมูลฝอยหมาไม่ขี้น่ะ
คุณหนู
พี่แสนถือว่าวตัวใหม่จะไปไหนหรือพี่ ยังไม่หายเจ็บดี จะไปเล่นว่าวบนเขาไหวเหรอ
ไหวหรือไม่ไหวก็จะต้องไป ถ้าคุณหนูไม่เห็นว่าวบนฟ้าอาจจะคิดว่าข้าไม่สบายหรือเป็นอะไรไปก็ได้
แต่พี่แสนก็เจ็บจริงๆนี่นา
ไอ้แค่นี้เขาเรียกว่าไกลหัวใจเว้ยสิน
แล้วคืนนี้จะออกไปจับปลาหากินไหมพี่
พักอีกสักคืนสิวะ